ทางสายกลางใช่ไหม
ครับ
มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยมันเป็นทางสายกลางในจิตนะ การที่เรารู้จักวางอารมณ์ ตัวทางสายกลางเนี่ยก็คือตัวอริยมรรคมีองค์8นั่นเองนะเป็นทางสายกลาง พูดได้หลายแง่มุมมากเลยในเรื่องของทางสายกลางเนี่ย ตัวอนัตตาก็ชื่อว่าเป็นทางสายกลางเหมือนกันถ้าจะพูดในเรื่องของความเห็น สุดโต่งของความเห็นผู้เจ้าบอกว่ามันมีสองข้าง คือสุดโต่งว่าตัวตนมี กับสุดโต่งว่า ทุกอย่างขาดศูนย์ไม่มี ตัวความเห็นว่าตัวตนมีเนี่ยผู้เจ้าจะเรียกว่าอธิตา คือเห็นว่าเที่ยง มันจะมีคนที่มีความเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเที่ยงตัวตนมีนะ กับสุดโต่งของความเห็น ที่เบี่ยงไปข้างหนึ่งก็คือขาดศูนย์เรียกว่านัตถิตา ทุกอย่างไม่มีกรรมดีกรรมชั่วไม่มีการกระทำไม่มีขาดศูนย์ตายแล้วจบกันอย่างนี้ เราก็คงเคยได้ยินคนพูดอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะ แต่เขามีความรู้สึกอย่างนั้นจริงหรือเปล่าถ้าเขามีความรู้สึกอย่างนั้นจริงแสดงว่าความเห็นเขาสุดโต่งไปข้างหนึ่ง พุทธเจ้าจึงบอกว่าจริงๆแล้วธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เหมือนกับว่าถ้า อาตมาถามโยมว่าโยมหนังสือเล่มนี้มีไหมใช่ไหม ถ้าโยมตอบว่ามีเนี่ยนะ มันก็อาจจะถูกในปัจจุบันแต่มันผิดในอนาคต เพราะอนาคตหนังสือเล่มนี้ผ่านไป100 ปี 1,000 ปี 10,000 ปีก็จะเปื่อยสลายไปนะหาความเป็นหนังสือไม่ได้แล้ว นั้นในอนาคตคำพูดของโยมก็จะผิด แต่ถ้าโยมรู้จักว่าอ๋อหนังสือเล่มนี้ ที่สุดมันก็ต้องพังนะโยมก็ตอบหนังสือเล่มนี้ไม่มีหรอก แต่ถ้าตอบว่าไม่มีเนี่ยความเห็นนี้จะผิดณปัจจุบันแต่อาจจะถูกณอนาคต เพราะฉะนั้นความเห็นที่ถูกต้องเป็นทางสายกลางก็คือว่า วัตถุสิ่งนี้ มีการเกิดขึ้นมาตั้งอยู่สักพักแล้วก็แตกสลายหายไป นี่เป็นวิธีการมองนะ ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดเลย เมื่อมองอย่างนี้จิตก็จะเป็นกลางๆคือจะไม่สุขไม่ทุกข์ไปกับธรรมชาติเหล่านี้ถ้าโยมเห็นสิ่งนี้จริงๆอย่างนั้น ใช่ไหม มีรถยนต์มาคันหนึ่งก็เห็นแล้วว่าอ๋อรถยนต์ที่สุดมันต้องเสื่อมต้องพังเพราะนั้นถ้ารถยนต์มันเป็นอะไรไปโยมก็รับได้ใจก็ไม่ทุกข์มากใช่ไหม <laughs> เนี่ยมันเป็นความเห็นที่ทำให้ความทุกข์ในปัจจุบันเนี่ยมันลดลง หรือถ้าจะพูดคำว่าทางสายกลางในเรื่องของมรรคมีองค์8 พระเจ้าก็บอกว่า มันก็คือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจของเรานั่นเองเพราะนั้นตัวมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นการอธิบายว่าเราจะฝึกกายยังไงฝึกวาจาอย่างไรฝึกจิตอย่างไร เช่นฝึกกายอย่างไรพระเจ้าก็บอกว่าเอาเนี่ยกายนะ ไม่ฆ่า นะไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกามนี่สามอย่างนั่นก็คือสัมมากัมมันตะ ใช่ไหม แล้วก็ตัวสัมมาอาชีวะว่าเลี้ยงชีวิตอย่าเบียดเบียนตนเองนะอย่าเบียดเบียนผู้อื่น วาจาทำอย่างไร นะเพราะการกระทำของคนเรามันก็มีแค่สามอย่างกายวาจาใจ นะวาจาทำอย่างไรพระเจ้าก็บอกว่าไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดนี่สี่อย่าง ได้สัมมาวาจาแล้ว การกระทำทางจิตทำอย่างไรพระเจ้าก็บอกว่าให้พยายามเห็นการเกิดดับในภายในใจของเรานี่ตัวสัมมาทิฏฐิแล้วนะ ให้พยายามทิ้งความคิดอกุศลทั้งหลายนะ ความโลภความพยาบาทความเบียดเบียนนะเกิดขึ้นมาแล้วพยายามทิ้งออกไปนี่สัมมาสังกัปปะละเห็นไหม นั้นมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นการอธิบายว่าเราจะฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจอย่างไร เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ถ้าเราฝึกตามนี้ทั้งหมดเนี่ยนะ ความทุกข์ในชีวิตแทบจะไม่มีเลย นะและถ้าฝึกได้อย่างถึงที่สุดก็คือพ้นทุกข์ได้ และพ้นทุกข์ได้ไม่ใช่แต่จะพ้นทุกข์ในทางโลกได้อย่างเดียวนะ พ้นทุกข์ในด้านโลกุตระด้วยคือพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายพระเจ้ายืนยันว่าการกระทำตามหนทาง8ประการเนี่ย เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมทั้งหมด ท่านเรียกมันว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นะศาสนาพุทธก็มีล้างบาปได้เหมือนกันตรงนี้ล้างกรรม นะ ยกเลิกกรรมสิ้นกรรมท่านเรียกกรรมมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรมคืออริยมรรคมีองค์8แต่มันไม่เหมือนกับ หลักความเชื่ออื่นคือเราไม่ได้สิ้นกรรมด้วยการอ้อนวอนหรือไหว้วอนหรือปรารถนาเพียงอย่างเดียวแต่เรามีการกระทำอย่างเป็นระบบ พุทธเจ้าเรียกว่าโยคะกรรมคือการกระทำอย่างเป็นระบบ นะฝึกกายอย่างนี้ฝึกวาจาอย่างนี้ฝึกจิตอย่างนี้แล้วจะพ้นกรรมได้ แต่ตราบใดถ้า เรายังมีตัวตนในขันธ์ห้าพุทธเจ้าก็บอกว่าพ้นจากกรรมไม่ได้ เพราะว่าขันธ์ห้าเป็นธรรมชาติเกิดดับถ้าเรายังยึดธรรมชาติเกิดดับมาเป็นตัวเราของเรา เราก็จะต้องเกิดดับไปตามธรรมชาตินั้น กายก็ยังมีการกระทำวาจามีจิตยังมีการกระทำตราบใดการกระทำมีนั่นก็คือกรรมมีนั่นเอง การที่จะอยู่เหนือกรรมได้ก็ต้องเห็นว่า ผู้ทำกรรมไม่มีผู้รับกรรมไม่มี ก็ต้องสาวเข้าไปถึงว่าใครเป็นคนทำกรรมกายทำไหม วาจาทำหรือเปล่าหรือใจทำสาวไปก็คือใจเป็นคนทำ พระเจ้าก็ให้มองว่าใจ เป็นของเราจริงหรือไม่ มองดูใจแล้ว ก็ไม่ใช่ของเราอีกเพราะมันเกิดดับ สิ่งใดเกิดได้ดับได้แสดงว่าเราควบคุมมันไม่ได้ เมื่อเราควบคุมสิ่งนั้นไม่ได้เนี่ยเช่นเรานั่งดูลมหายใจอยู่เราบอกว่าอ้าวให้ใจ อยู่กับลมหายใจนะถามว่ามันเชื่อเราไหม เรานั่งสมาธิมา1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยถามว่า เราสั่งให้ใจ อยู่กับลมหายใจหรือว่าอยู่กับกายอยู่นิ่งๆได้ไหมมันไม่ได้เชื่อเรานะทั้งที่เราตั้งความอยากตั้งความปรารถนาว่าให้ใจอยู่อย่างเนี้ย ถามว่ามันเชื่อเราเปล่ามันไม่เชื่อเรา เอาสิ่งใดไม่เชื่อเราแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเรามันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนั่นแหละ นะ พระเจ้าก็บอกว่าให้ เห็นด้วยปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ ถ้าเรามองว่าธรรมชาติเหล่านี้เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ ก็เรียกว่าเรากำลังถอนตัวตนออกจากธรรมชาติที่เกิดที่ดับ แล้วพระเจ้าบอกในที่สุดจะเข้าถึงธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับได้นั่นเอง เพราะนั้นตัว ทางสายกลางเนี่ยก็คือข้อปฏิบัติกายวาจาใจ เพื่อ ความพ้นทุกข์พ้นจากแก่เจ็บตายให้ได้นั่นเอง พอเข้าใจไหม แต่มันจะแตกแยกย่อยอีกเยอะไปอีกเยอะเลย การแตกแยกย่อยไปเนี่ยเพื่อความเข้าใจของแต่ละบุคคลซึ่ง มีกำลังต่างกันอย่างที่โยมก็ถามเมื่อกี้พละห้ามีศรัทธาต่างกันมีความเพียรต่างกันมีปัญญาต่างกันสมาธิต่างกันความเข้าใจก็จะไปกันคนละแบบคนละอย่าง นะ เลยต้องมีธรรมะหลายๆแบบนะพุทธเจ้าจึงแจกแจงธรรมะไว้เยอะเพื่อให้คนคนหนึ่งเนี่ยได้เข้าถึง นะ